สวัสดีครับ อยู่กับผมสายลม Palui 2 นะครับ วันนี้ผมจะกลับมาหาโจรป่านะ ที่คลิปที่แล้วผมมาผมเห็นนะครับ ซึ่งเขาบาดเจ็บอยู่นะ เขานั่งนิ่งเลยนะครับ ไม่ไปไหนเลยนะ ผมถามอะไรเขาก็ไม่ค่อยตอบอะไรเลยนะครับ เขานิ่งเงียบมากเลยนะ ผมจะเข้าใกล้เขาก็ไม่ให้เข้าใกล้นะครับ จนเขาตีผมนะ มีสองช่วงจังหวะนี้ที่เขาตีผมนะครับ จนผมต้องหลีกตัวออกมานะ สุดท้ายผมก็ต้องเดินทางกลับนะครับ เหมือนเขาไม่อยากให้ผมเข้าใกล้นะ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ยุงเยอะมากๆเลยนะ ในระหว่างที่ผมเดินทางมายุงก็ตอมตลอดเลยนะครับ โชคดีที่ผมทายากันยุงนะ ถ้าไม่ทายากันยุงผมว่าน่าจะตอมเยอะกว่านี้นะครับ รู้สึกคันมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้โจรป่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะ เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อตะกี้นะครับ ถามว่าฝนตกหนักไหมก็ไม่ค่อยหนักสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำให้พื้นพอที่จะเปียกนะ น้ำไม่ค่อยเพิ่มนะครับฝนตกนิดเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า ผมจะค่อยๆซุ่มเข้าไปนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ Let's go ไป ยุงกัด รู้สึกเย็นสบายมากๆเลยนะ หลังจากที่ฝนตกไปนะครับ ใบไม้ใบหญ้าเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับนี่นะ รู้สึกสดขึ้นนะครับ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับ เป็นอาทิตย์แล้วนะ ฝนไม่มีเลยนะครับ เพิ่งจะตกลงมาวันนี้นะ ตกไม่หนักด้วยนะครับ โอ้ สวยมากๆเลย ผมไปดูในอ่างเก็บน้ำ น้ำเริ่มที่จะแห้งแล้วนะครับ เนื่องจากฝนทิ้งช่วงไปนานนะ น้ำก็เริ่มแห้งนะครับ ตอนกลางวันคือร้อนมากๆเลยนะครับพี่ๆ โคตรร้อนเลยนะครับ อยู่ในบ้านคือเหงื่อตกนะ ไม่รู้ว่าโจรป่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ เขาได้หลบฝนไปไหนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมจะไม่เข้าไปถ่ายพี่ๆได้เห็นใกล้ๆนะ กลัวเขาแบบว่าจะทำร้ายผมนะครับ ถ้าผมเอากล้องไปถ่ายเขาอ่ะ เขาอาจจะไม่พอใจนะ ผมจะตั้งกล้องแล้วก็เดินเข้าไปหาเขานะครับ คลิปที่แล้วเขาทำร้ายผมด้วยนะ ในระหว่างที่เดินมายุงตอมตลอดเลยนะครับ ยุงเยอะมากเลย ขนาดว่าผมทายากันยุงแล้วนะ ยุงยังเยอะขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ทายากันยุงนี่ โห น่าจะอยู่ไม่ได้นะครับ เรารีบเดินเข้าไปดีกว่า ก่อนที่มันจะมืดนะ ผมกลัวมันจะมืดนะครับ โอ้ ยุงเยอะมากเลยอ่ะ พี่ดูใบไม้นะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะที่ฝนตกลงมานะครับ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกลงมาหรือเปล่านะ เมื่อวานที่ผมมา ผมได้ยินเสียงเดินด้วยนะครับ เสียงเดินอยู่รอบๆนะ เดินอยู่แถวๆนี้นะครับ นะตอนนี้ผมเดินเข้ามาใกล้จะถึงจุดที่มีโจรป่าแล้วนะครับ สถานที่ใกล้เคียงตรงนี้ก็จะมีเสียงประหลาดอยู่นะ เสียงเดินอะไรแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใครมาเดินนะ อาจจะเป็นคนเดียวกันที่นั่งบาดเจ็บอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีเสียงเดินอยู่ตรงนี้นะครับ ณ ตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงเดินนะ เดินอยู่หน่อยๆนะครับ เสียงเดินกบๆแกบๆนะ ไม่รู้ว่าในกล้องพี่ได้ยินหรือเปล่า หรือว่าเสียงจะเข้าไปในกล้องหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ โอ้ย ยุงเยอะมาก พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะครับพี่นะ แสงพระอาทิตย์ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มีแค่ลางๆนะ ไปต่อดีกว่า โอ้ ผมต้องเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ผมต้องเดินไปฝั่งนู้นนะ โจรป่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทางรกมากๆเลยนะครับ เริ่มหิวข้าวแล้วสิ ลมแรงมากเลยนะครับ พี่ๆได้ยินเสียงอะไรไหม คล้ายๆเสียงคนแล้วก็มีเสียงเดินปนๆกันนะครับ ปนกันไปปนกันมานะ พี่ๆได้ยินหรือเปล่า คล้ายเป็นเสียงเดินนะ ไม่รู้ว่าในกล้องพี่ๆได้ยินหรือเปล่า ผมจะเงียบๆนะครับ ฟัง เงียบฟังเสียงนะ ผมจะได้ยินเสียงมากขึ้นนะครับ ไปดีกว่า เมื่อวานผมได้ยินเสียงตรงนี้แบบ ผมได้ยินเสียงเดินตรงนี้คือชัดเจนมากเลยนะ วิ่งไปวิ่งมานะครับ สองสามรอบนะ พี่ๆได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินไหม คล้ายๆเป็นเสียงคนนะ ผมเดินทางมาถึงหินตรงนี้แล้วนะครับ หินที่มีร่องรอยการต่อสู้นะ อ๋อ ดูเศษไม้ หักระเนระนาดเลยนะครับ ท่อนไม้นะ เหมือนกับว่าเขาต่อสู้กันอยู่แถวๆนี้นะครับ ส่วนโจรป่าก็อยู่ฝั่งนู้นนะ ผมต้องเดินไปด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันดีกว่า ไม่รู้ว่าโจรป่า ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ ฝนตกมันได้หลบฝนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ผมมีของมาฝาก โจรป่าด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าโจรป่าจะ กินหรือเปล่านะ ผมคิดว่าโจรป่าก็น่าจะมาจาก หมู่บ้าน น่าจะมาจากในหมู่บ้านแห่งไหนสักที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ ที่ไหนนะครับทำไมเขามาอยู่ในป่าแล้วก็กลายเป็นโจรได้นะ แล้วก็สิ่งที่ผมเอามา ผมคิดว่าเขาน่าจะ รู้จักแล้วก็น่าจะกินนะครับ น่าจะกินเป็นแล้วก็แกะเป็นนะ ผมคงไม่ต้องสอนนะครับ เฮ้ยพี่ พี่สังเกตดูกอไผ่ฝั่งนู้นนะ กอไผ่นะฝั่งนู้นนะครับ ผมดูเหมือนมีคนอยู่นะ อาจจะเป็นโจรป่าก็เป็นได้นะครับ เห็นไหม เขายังไม่ไปไหนเลยนะครับ เมื่อวานที่ผมมาเขาก็นั่งอยู่แบบนี้นะครับ เขาไม่หลบฝนแล้ว ฝนไม่ตก ฝนตก ไม่เปียกตัวเขาหรือไง ผมก็ไม่รู้นะครับ พี่เห็นปะนั่น อยู่หลังกอไผ่นะครับ ใส่เสื้อสีดำนะ พี่เห็นปะ ผมจะซุ่มดูก่อนนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะ เวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะครับ ตั้งกล้องไว้ดีกว่านะครับพี่ จุดที่ผมตั้งกล้องอยู่ห่างจากเขาพอสมควรเลยนะครับ เขามองไม่เห็นนะ ผมซุ่มอยู่นะครับ ผมแอบตั้งกล้องนะ เขาอยู่นิ่งเลยนะครับ เขาไม่กระดิกไปไหนเลยนะ เขาน่าจะเจ็บหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เมื่อวานที่ผมมาผมถามอะไรไป เขาก็ไม่ตอบเลยนะครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปหาโจรป่านะครับ นี่นะครับพี่ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปให้เขานะ ผมจะนำไปให้โจรป่านะครับ นี่ สวัสดีครับ ไม่เป็นไรอ่ะ บาดเจ็บตรงไหนเปล่าครับ วันนี้ผมมีของมาให้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะครับ ผมมาดีนะ ก็ไม่ต้องมาตีผมเหมือนเมื่อวานนะครับ มีอะไรที่สื่อสารกับผมหรือเปล่าครับ ถ้ามีอะไรที่อยากให้ผมช่วยก็บอกนะ พูดไม่ได้เหรอครับ พูดได้ไหม นี่นะครับ ถ้ามีอะไรผมช่วยก็บอกได้นะ เดี๋ยวผมจะช่วยนะครับ เท่าที่ผมช่วยได้นะ วันนี้ผมมีขนมมาให้นะครับ นี่นะ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่รบกวนนะครับ ผมจะกลับแล้วนะ ผมกลับก่อนนะครับ กลับแล้วนะ ถ้ามีอะไรผมช่วยก็บอกนะครับ กลับแล้วครับพี่
แต่จริงๆแล้วผมไม่กลับนะครับ ผมจะซุ่มดูนะ ผมจะดูว่าเขาจะกินหรือเปล่านะครับ ขนมที่ผมเอามาให้นะครับ เขากำลังกินขนมนะครับ เหมือนเขาจะชอบมากนะ เหมือนเขาชอบมากเลยนะครับ ชอบกินขนมนะ ผมจะไม่ใช้เสียงแล้วนะครับ ผมจะอยู่เงียบๆนะ จะเฝ้าดูพฤติกรรมของเขานะครับ เขากลับไปอยู่ที่เดิมแล้วนะครับ เขาน่าจะกินขนมหมดแล้วนะ เขากินไวมากเลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนะ แต่ผมจะซุ่มดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ผมจะดูว่าเขาจะทำอะไรต่อนะ หลังจากที่เขากินขนมเสร็จแล้ว เขาอยู่นิ่งเลยนะครับ ไม่ขยับตัวไปไหนเลยนะ เขาน่าจะเจ็บขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เหมือนเขาแบบว่าชี้มาที่ขานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนเขาพูดไม่ได้ด้วยนะ คล้ายๆกับว่าเป็นใบ้นะครับ ผมพูดอะไรไปเขาก็ไม่คุยกับผมนะ เขาสื่อสารด้วยการใช้นิ้วนะครับ ใช้มือนะ ผมจะซุ่มดูพฤติกรรมอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะกลับแล้วนะ ตอนนี้ยุงเยอะมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจ ยุงไม่กัดเขาหรือยังไงก็ไม่รู้นะ เขานั่งอยู่ได้ไงอะ 2 วันแล้วอะ 3 วันแล้วอะ โดยที่ไม่ไปไหนอะ เดี๋ยวพี่ กลับกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมเฝ้าดูพฤติกรรมแล้วเขา อยู่ที่เดิมนะเขาอยู่ที่เดิมนะครับเขาไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เรากลับกันดีกว่านะครับเพราะว่ายุงกัดไม่ไหวแล้วนะ ไป ยุงเยอะมากเลย เขาไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะครับนอกจาก กินขนมนะ พอเขา กินขนมเสร็จเขาก็ กลับไป นั่งอยู่ที่เดิมนะครับตอนนี้ผมเอาขนมไปให้เขาหยิบขนมไวมากเลยนะครับ หยิบมาจากมือผมเลยนะ ผมนี่ตกใจเลยนะครับ ยุงเยอะมากๆเลยนะพี่ รีบกลับกันดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่ๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ